สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลายจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมาเบิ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 ง อันนี้เขาเรียกลูกอะไรสิเฮอ บาดอยู่พัทยาก็มีกินนะจ๊ะ เบิงที่ละพี่น้อง ภาษาอีสานเขาเรียกบักหวดข่า ภาษาไทยฉันไม่รู้นะจ๊ะว่าเรียกหมากอะไร ผู้ใดหูบอกในเด้อพี่น้องจ้าหลายหลายพี่น้อง ทั้งดิบทั้งสุกพะนะมึงเนี่ย ปาดผู้ใดบ่เคยกินเด้อนี่เด้อมากินเด้อ อยู่หน้าหมู่บ้าน อีหยังนี่ เดอะปาล์มนี่ เบิ่งแน่พุ่นน่ะอู้ด มันดกกระดอกกระเดี่ยเด้พี่น้อง มันก็บ่ได้อยู่สูงนะอยู่ต่ำๆหนึ่ง โอ้ย ตายแล้วบิ๊กไบค์เสียงดังมากเลย ดูสิพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะน่ะ ดกมากเลยทั้งลูกดิบลูกสุกอันนี้จะเป็นลูกดิบจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่ฝั่งนี้จะลูก นู่นอยู่ข้างในอ่ะต้นเบ้อเริ่มเลยนะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะเนี่ย เนี่ยไอ้กิ่งต่ำๆนี่ก็มีพี่น้องเนี่ยนี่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 ไอ้กิ่งต่ำๆเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะชิมดูซิมันเป็นยังไง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเก็บบักหวดข่า ภาษาไทยอีนางไม่รู้ว่าบักหวดข่ามันคือหมากอีหยังเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อพี่น้องจ้า พามากินบักหวดข่าซื่อๆดอก เออ สาวสวยก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา นี่ก็จะหนึ่งปีก็จะเป็นครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบักหวดข่านี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะร่ำรวยร่ำรวยโชคดีเบิดสุขุสุขคนจ้าสวัสดีค่ะ